สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Carbon Bot by ที เอส สาม ไทยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเช่าบอทผ่านทางหน้าเว็บออโต้นะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะมีชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ หลังสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ให้เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ก็เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับอ่าให้กดมาที่เช่าแพ็กเกจนะครับ แล้วก็กดเช่าแพ็กเกจนะครับ แล้วก็กดยืนยันหรือให้เพื่อนๆต้องการกี่เดือนเพื่อนๆสามารถเลือกได้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดมาที่ยืนยันการชำระเงินนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ แล้วก็กดมาที่เพิ่มบอทนะครับ แล้วก็กดมาเพิ่มบอทนะครับ อันนี้ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจอ่าบอทให้เลยนะครับ แล้วก็ ไอ พี server นะครับ ตรง ไอ พี server ต้องการเป็น ไอ พี ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ค้นหา ไอ พี หรือเพื่อนๆมี ไอ พี อยู่แล้ว ให้สำหรับที่เพื่อนๆยังไม่มีนะครับ ให้กดมาที่ค้นหา ไอ พี นะครับ แล้วก็เข้าไปเอาโดเมนของเรามาเลยนะครับ เพื่อที่จะค้นหา ไอ พี ตัวเลขครับ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปที่เพิ่มบอทครับ กดเพิ่มบอทครับ แล้วก็ใส่ชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจครับ จากนั้นกดวางเลยนะครับ ระบบจัดพอร์ตลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดเพิ่มบอทไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดเริ่มบอทได้เลยนะครับ แล้วบอทก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของท่านเรียบร้อยนะครับ สามารถควบคุมบอทได้ทั้งหมดเลยนะครับ หยุด หรือกดเริ่มนะครับ แล้วก็กด restart แล้วก็สามารถแก้ไขผ่านทางหน้าเว็บได้เลยครับ เราสามารถย้ายไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อบอทนะครับ ต่อบอทอันนี้แอดมินขอจำลองบอทหมดอายุก่อนนะครับ โอเค อันนี้บอทแพ็กเกจหมดอายุแล้วนะครับ บอทจะออฟไลน์ไปอัตโนมัติเลยนะครับแพ็กเกจคุณหมดอายุกรุณาต่อเพื่อใช้งานต่อ อันนี้ถ้าเราไม่ต่อภายในสามวัน ระบบจะลบแพ็กเกจของคุณแล้วก็ลบตัวบอทออกไปเลยนะครับ ให้เรากดมาที่ต่ออายุนะครับ ตรงการจัดการนะครับ กดต่ออายุ หลังจากนั้นก็เลือกจำนวนเดือนที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ แล้วก็กดตรงยืนยันการชำระเงินนะครับ หลังกดยืนยันชำระเงินให้กดมาที่แก้ไขบอทนะครับ ให้กดบันทึกอีกรอบนะครับ เพื่อที่ให้บอทจำว่าเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็กดเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ บอทก็เข้ากลับสู่เซิร์ฟท่านเรียบร้อยแล้วครับใครอะไรติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Nights, late, it felt right.